สวัสดีครับ สวัสดีฮะทุกท่านนะ สวัสดีนะครับ ทุกๆคนนะครับ วันนี้PORDAIPONก็มานั่งคู่กับจักรยานคู่ใจเลยนะสมัยก่อน ไม่สมัยก่อน 2-3 ปีที่ผ่านมานะPORDAIPONก็จะ ปั่นจักรยานนะเป็นประจำนะฮะในการที่ วันหยุดได้ออกกำลังกายนะก็จะปั่นไปทุกที่ก็จะมีแก๊งนะครับ มีแก๊ง พาไปนู่นไปนี่นะครับ ก็ปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนหรอกเพราะว่า ทั้งงานอะไรต่างๆนะครับ ย้ายที่ทำงานนู่นนี่นั่นด้วยก็ ไม่มีโอกาสและไม่มีเวลาที่จะ ได้มาใช้เวลากับการปั่นจักรยานเดี๋ยว ว่างๆนะเดี๋ยวจะพาทุกท่านนะฮะ ไปทัวร์กับจักรยานคู่ใจของPORDAIPONนะครับ เพราะว่า ทุกคนจะเห็นนะครับว่าแต่ละบ้านก็จะมีจักรยานนะเป็น จักรยานแม่บ้านมั่งนู่นนี่นั่นมั่งนะครับ เพราะว่า มันต้องใช้ในชีวิตประจำวันในบางครั้งนะครับ คลิปนี้PORDAIPONก็เลย จะเอาจักรยานคู่ใจมา ให้ทุกท่านนะฮะ ให้ทุกคน ได้ ดูนะครับว่านี่คือจักรยานเสือหมอบนะหรือเรซซิ่งนั่นเองนะครับ เป็นจักรยานที่ใช้ความเร็วบนท้องถนน ใช้แข่งนู่นนี่นั่นนะฮะใช้ทัวร์ได้หมดแล้วแต่เราจะใช้ในงาน กิจกรรมเนี่ยนั้นๆนะครับ อันนี้เป็น จักรยานของPORDAIPONซื้อมา ในราคา ตอนนั้นซื้อมาราคาหลักหมื่นนะหลักหมื่น ต้นๆนะฮะ ซื้อมานั้น จักรยานนี้ได้มาจาก จังหวัดเลยนะครับ ซื้อมาที่จังหวัดเลย เพราะว่า รู้จักกับเพื่อนแล้วเขาไม่ใช้แล้วช่วงนั้น จักรยานเป็นที่บูมมากนะก็ ใช้ปั่นไปนู่นนี่นั่น ก็จะมีแก๊งต่างๆนะครับPORDAIPONก็จะไปหลายที่นะในกรุงเทพมหานครรวมทั้งต่างจังหวัดนะทั้งสมุทรสาครนะฮะปั่นไปหลายที่แล้วนะครับ ในจักรยาน คันนี้ครับ เป็น เนื้อไฟเบอร์กลาสนะไฟเบอร์ ผสมอลูมิเนียมเบามากครับ คันนี้ชั่ง จำไม่ผิดไปรู้สึกประมาณ8โลหรือ9โลนะตัวนี้ รวมเบ็ดเสร็จนะ ไม่เกิน10เนาะถ้าเราใส่อุปกรณ์นู่นนี่นั่นนะ นี่ก็จะคือไฟนะครับ ไฟส่องสัญญาณเวลาเราเดินทางตอนกลางค่ำกลางคืนก็จะมีไฟกระพริบตรงนี้ให้สัญญาณ รถคันหลังๆรู้ว่า เรา มีจักรยานอยู่ด้านหน้านะไฟนี้จะเป็น LED สว่างมากนะ จะกระพริบอยู่ตลอดเวลานะด้านหลังครับ ถ้าเป็นไฟด้านหน้าตอนนี้ก็ได้ถอดออกแล้วนะฮะได้ถอดออกไปเพราะตัวนี้ก็จะมีไมค์นะครับ ไมค์ตัวนี้จะเป็นจอ LED นะครับจะ LED สำหรับ ในการเดินทางเราจะรู้ว่าทริปของแต่ละทริปเราเดินทางนั้นนะฮะเขาก็จะมีว่าเราใช้ความเร็วเท่าไหร่ไปได้กี่กิโลนะครับเขาก็จะส่ง สัญญาณรอบของกิโลนะขึ้นมามันจะเหน็บอยู่ตรงนี้ฮะ ทุกท่านนะ เขาจะวางแป้นให้เราเห็นนะครับ แล้วก็ เราก็จะปั่นเราจะรู้ว่าเราใช้เวลาความเร็วเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่นะครับเขาก็จะบอกเรานะครับว่า หลายๆคนนะอาจจะไม่รู้นะครับว่าเอ๊ะปั่นจักรยานเข้าไปยังไงมายังไงทำไมเขารู้ว่าเขาได้กี่กิโลระยะหรือว่าเขาวัดเอายังไงครับเขาจะมีจอบอกนะเป็นจอวัดความเร็วจากดิจิตอลวัดความเร็วตรงนี้นะครับรอบหนึ่งมันจะได้กี่กิโลนะครับเขาวัดจากรอบแล้วก็จะส่งไปที่จอนะครับทำให้เรารู้ว่าเราไปได้กี่กิโลนะครับไปไกลขนาดไหนนะเขาจะมีจอนะครับเหน็บอยู่เนี่ยส่งสัญญาณขึ้นนะครับเป็นเหมือนไมค์นะครับเป็นเหมือนไมค์ที่ บอกให้เรารู้นะครับเขาก็จะเป็นจอแสดงผลนะครับก็เขาก็จะเหน็บอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ มันจะมีจอเหน็บ ช่องนะครับ มันแล้วแต่เราจะซื้อแต่ละขนาดมาใช้นะครับ เขาจะเหน็บอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน เป็นยี่ห้อ หนึ่งนะซึ่งถ้าจำไม่ผิดรถคันนี้ก็ผลิตในไต้หวันนะเป็นเทคนะ แล้วก็ เขาจะมีไซส์และซีรีส์เขาอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยเขาก็จะมีไซส์บอกครับจักรยานของPORDAIPONนะ ทุกคนมี จำไม่ได้ว่ามี7หรือ8เกียร์นะ1 2 3 4 5 6 7 8มี8 speed นะตรงนี้นะครับมี8 speed แล้วก็ใช้ เกียร์เปลี่ยนระดับนะตรงนี้นะ มีเบรกนะครับเบรกหน้าเบรกหลังนะครับ เบรกหน้าเบรกหลังนะการเปลี่ยนเกียร์เขาจะมีที่สับนี่ฮะสับ ท้าย สับตัวนี้นะฮะ สับเกียร์ท้าย สับเกียร์หน้านะครับโซ่เขาจะขึ้นตลอดเวลาเขาจะมีตัวเบียดนะอันนี้ก็คือกระติกน้ำนะครับกระติกน้ำเวลาเราเดินทางไกลนะครับเราก็จะมีกระติกน้ำนะครับ ยังมีน้ำอยู่เลยนะฮะเนี่ย มีกระติกน้ำนะฮะเมื่อเรากระหายน้ำเราก็จะจับมาดื่มนะฮะ เนี่ยเปิดน้ำดื่มได้ทุกเวลานะฮะ ทุกคนเพราะว่า จักรยานนี้PORDAIPONใช้มา6 ปี 7 ปีแล้วนะครับระบบเบรกอะไรยังดีอยู่นะครับทุกอย่างใช้ได้งานได้หมดแค่เติมลมช่วงนี้ลมอาจจะน้อยเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ความปลอดภัยอยู่ที่ตัวเรานะครับพวกนี้จักรยานอยู่ที่เราขับขี่หรือความ ไม่ประมาทนะแล้วจริงๆแล้วเดินทางตรงนี้นะเขาก็จะมีติดตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ไว้อุปกรณ์นะPORDAIPONก็ได้ถอดไว้ด้านนอกนะก็จะมีตรงนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเล็กๆนะห้อยลงมาตรงนี้นะห้อยอยู่ท้ายนี้ก็จะมีพวก เครื่องมือยางในนะฮะยางในและเครื่องมืองัดยางในนะครับจะอยู่ตรงนี้แล้วก็อุปกรณ์ก็จะเป็นพวกหมวกอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยว จะมีหมวกมีอะไรนะเวลาเราปั่น safety ต่างๆรองเท้าผ้าใบอะไรพวกนี้สามารถปั่นได้ไม่จำเป็นต้องแบบ แต่ง ตัวที่ครบชุดนะมันสามารถไปได้ทุกที่นะครับ ในทางเรียบๆเนาะ ยางเขาก็ ช่วงนี้ไม่มีลมนะครับเพื่อนไม่ได้เติมลมนะยางเขาก็จะยางเล็กๆนะครับเป็นจักรยานเสือหมอบนะ ก็จะมีความเร็วมากเลยนะไปอยู่ประมาณ ตอนนั้น ปั่นคนเดียววัดจากความเร็วอยู่ที่ประมาณ ได้ปั่นถึง40 38ถึง40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะก็คือเรามีแรงแค่นั้นถ้ามีแรงเยอะเราก็จะได้เยอะอยู่นะครับความเร็วได้อยู่ประมาณนั้นนะครับคือสูงสุดแล้วครับที่ PORDAIPON ปั่นนะครับ ที่ขาดไม่ได้นะฮะนี่คือหมวกนี้นะจะช่วยเรา safety เราในการเกิดอุบัติเหตุหรือหมวกกันน็อกของจักรยานจะเป็นแบบนี้เพื่อนนะ จะเป็นแบบนี้นะครับเขาก็จะด้านหลังนี่ก็จะมีติดสามารถปรับแล้วก็ติดไฟ กระพริบได้นะฮะด้านหลังเนี่ยจะมีไฟตรงนี้ไม่พอนะฮะต้องมีไฟตรงนี้ด้วยเพื่อความปลอดภัยในการ ขับขี่นะครับทุกคนนี่ก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ หมวกกันน็อกของจักรยานก็อยู่ประมาณนี้ ใส่เข้าไปก็ สามารถที่จะเดินทาง แล้วก็ save ความปลอดภัยได้ในระดับหนึ่งนะฮะเนี่ย ก็อยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆก็อยู่ ใส่แล้วก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ทุกคนนี่ฮะก็ จากนั้นก็จะมีแว่นนะฮะแว่นนี้เป็นแว่นกันแมลงนะฮะบางทีก็จะมีแว่นสายตากันไม่ใช่แว่นสายตาสิแว่นกันแดดนะสีดำๆนะแต่ PORDAIPON ก็จะใส่แว่นตัวนี้เป็นกันแมลงกันลมกันอะไรนะก็จะอยู่ประมาณนี้นะเวลาเราปั่นนะก็จะมี safety นะทุกคน ก็ จะใช้ในการเดินทางต่างๆก็จะมีถุงมือนะวันนี้ไม่ได้เอาถุงมือมาให้ดูเนาะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะเพราะว่าการเดินทางแต่ละครั้งจะต้องมี safety มีอะไร ด้วยนะครับไม่งั้นก็เกิดอุบัติเหตุแล้วทำให้เรานี่ ได้รับอันตรายเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ ระบบเบรกของพวกจักรยานเสือหมอบนี่จะดีมากนะครับ จะรู้สึกว่าเบรกนี่คืออยู่เลยนะครับอยู่เลยแล้วก็ยางนี่ก็สำคัญนะครับยางนี่รู้สึกว่าน่าจะหมดอายุแล้วนะเดี๋ยวถ้าปั่นจริงต้องเช็คอีกทีนึงนะครับว่า ของเขายังดีอยู่หรือเปล่ายังใช้ยังจับพื้นถนนอยู่ไหมนะครับ ก็จักรยานนี้นะครับ ไปหลายที่ใน ที่ไปแล้วนะครับเพราะว่าช่วงนั้นจะมีงานปั่นนะฮะปั่น งานปั่นของพ่อนะครับก็ไปทุกงานแล้วตรงไหนมีงานตรงนั้นนะครับ ทุกคนก็PORDAIPONก็จะไปอยู่เรื่อยๆนะครับก็ ระบบการวัดความเร็วเบรกนะครับระบบเกียร์นะฮะสำคัญมากนะฮะเบรกนะฮะของเขานะครับ เสือหมอบเนี่ยเวลาเบรกเวลาสับเกียร์เนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้เขาจะ เดี๋ยวหมวกหล่นนะครับเดี๋ยวขออนุญาต จับหมวกอีกทีนึงนะ เวลาเขา สับเกียร์เนี่ยนะฮะสับจานสับอะไรไหมครับเขาจะเบี่ยงอย่างนี้เขาจะมีตัวเนี่ย เขาจะมี ตัวเปลี่ยนเกียร์นะครับแล้วก็สับจานนะฮะเห็นไหมครับ เขาจะ ปัดไปอย่างนี้นะครับแล้วก็บาร์ handlebar นี่พักนะครับจับ มั่นใจมากนะเวลาเราจับมันจะไม่ลื่นนะครับตรงนี้เราก็จะค้ำตรงนี้เดี๋ยวว่างเดี๋ยวจะมา พูดให้ฟังเชื่อว่า ทุกคนนะฮะอาจจะ ปั่นมาแล้วนะฮะลักษณะเสือหมอบเหมือนพอได้ป่นนะฮะ ทุกคน ก็อยู่ประมาณนี้คร่าวๆนะครับเพราะว่า หล่นเฉยเลย ทำไมหล่นแล้วลูกอ๋อมันเกาะไม่แน่นเนาะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ทำไมเครื่องนี้ชัดกว่า
มันบิดมัน
ทำไมเครื่องนี้ดูเหลืองๆอะ
ไอโฟนชอบเหลืองนะ มันลื่น กระดาษมันลง มันลื่นมันลื่นรู้แล้ว ทำไมนะอย่าพูดนะ จักรยานนี้ มันมีความเบามากนะทุกคนเบามากนะเบาจนแบบว่า เวลาเราจะข้ามถนนหรือว่าอะไรใน จราจรพลุกพล่านหรือไม่ก็เราจะข้ามสะพานลอยในสิ่งที่เราไม่สะดวกนะไม่สะดวกที่ว่าจะปั่นข้ามนู่นนี่นั่นนะใช้มือเดียวเนี่ยยกนิดเดียวเห็นไหมครับ นิดเดียวฮะเขาเบามากนะครับเบาแล้วก็สะดวกมาก สามารถจะไปได้ทุกที่เลยนะครับที่เราจะไปนะครับแล้วก็สามารถยก คนที่ แรงน้อยๆนะหมายถึงว่าเป็นผู้หญิงนะฮะผู้หญิงนะส่วนมากก็จะแรงน้อยก็สามารถยกได้นะครับเนี่ย ยกได้ขึ้นสะพานนะพอได้ป่นขึ้นสะพานลอยเนี่ยประจำนะครับข้ามฟากไปฝั่งนู้นนะฮะจากฝั่งนี้ข้ามไปฝั่งนู้นกรณีที่รถ เลนใหญ่ๆนะไปกับไป8ไป4กับ4ครับถนน8เลนบางทีเราจะหาที่ยูเทิร์นกลับลำบากเขาก็จะมีสะพานลอยนะ จับมือเดียวครับขึ้นไปเลยฮะข้ามไปได้สบายมากนะ ทุกคนนะฮะหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันหนักไหมนู่นนี่นั่นนะสะดวกมากในการเดินทางครับที่สำคัญคือพวกนี้เขาผลิตจากอลูมิเนียมนะครับผสมไฟเบอร์กลาสนะฮะ เป็นอลูมิเนียมบางมากนะครับแต่มีความแข็งแรงมากนะครับ เนี่ยความแข็งแรงมากนะครับ เบาแล้วก็แข็งแรงนะ นี่ครับ วันนี้พอได้ป่นก็มาคุยเรื่องเสือหมอบนะให้ ทุกคนนะฮะ รับรู้นะครับ มาแบ่งปันนั่นเองนะครับว่า จักรยานพวกนี้เขาใช้กันยังไงนะเสือหมอบนี่นะครับหลักๆ คือเขาวิ่งในทางเรียบนะฮะทางที่ไม่ขรุขระนะถนนเรียบถนน พื้นซีเมนต์ ยางมะตอยอะไรพวกนี้ที่ไม่ขรุขระนะเขาจะวิ่งได้ดีมากนะถ้าเป็น ทางขรุขระก็จะเป็นพวก มอเทนไบค์เสือภูเขานะครับ พวกนั้นนะเขาจะไปในทางที่ว่าขรุขระได้ดีนะครับ เพราะว่าจักรยานแต่ละจักรยานนั้นการใช้งานเขาจะไม่เหมือนกันแบ่งประเภทไม่เหมือนกันครับ แต่ว่าไปได้ครับ แต่ทางเรียบเขาจะเหมาะนะครับ เพราะเราจะเห็นจักรยานประเภทนี้นะครับ ในลู่แข่งนะครับ ในแข่งขันทางไกลนู่นนี่นั่นเขาจะใช้จักรยานประเภทนี้นะครับ วันนี้ก็ PORDAIPON มาแบ่งปันเรื่องจักรยานเสือหมอบนะซึ่งอยู่ด้านข้างนี่เองนะอยู่ในห้องนี้นะเวลาไลฟ์สดอะไรก็จะจอดไว้ด้านข้างนะเพราะว่าเดี๋ยวจะหาที่แขวนนะดีๆไว้ตรงนี้นะเพราะว่าเขายังใช้งานได้ดี มี เพื่อนเพื่อนหลายคนมาขอซื้อแต่ ไม่ขายนะไม่ได้ขายเพราะว่าเรารักนะเรารักในสิ่งที่เราชอบ เราชอบในสิ่งที่เรารักประมาณนั้นนะผิดไหมเนี่ย <laughs> ก็เดี๋ยวนะฮะวันไหนได้ไปทัวร์หรือไปขายนอกสถานที่เดี๋ยวจะมาเติมลมแล้วก็ พาทุกท่านนะไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆเนาะก็ นี่นะครับก็จะเห็น จักรยานสีขาว เพราะว่า ทำไมเลือกสีขาวจักรยานทำไมเลือกสีขาวว่า มันชัดนะปั่นตอนกลางคืนนู่นเนี่ยนะมันจะชัดแต่ว่า ข้อเสียของมันคือเวลาเจอฝนเจออะไรมันจะสกปรกง่ายมันจะเห็นชัดนะครับเนี่ยก็เดี๋ยวแค่เช็คความปลอดภัยเติมลมนะครับแล้วก็หยอดน้ำมันเช็คเกียร์เช็คนู่นนี่นั่นนิดหน่อยนะครับแล้วก็เช็คระบบเบรกวัดความเร็วนิดๆหน่อยๆก็สามารถเดินทางได้นะครับแต่ถ้าไม่ซีเรียสปั่นนี่ก็เติมลมก็ไปได้แล้วนะตอนนี้ก็เดี๋ยว จะพาเพื่อนๆนะไปเที่ยวในทุกๆที่นะครับที่ ไปแล้วนะครับไปถ่ายคลิปนู่นนี่นั่นอาจจะใช้จักรยานตัวนี้นะแล้วก็จะมีกล้อง กล้อง action camera ติดไปด้วยนะครับ วันนี้นะคลิปนี้นะครับก็ พาทุกท่านนะมารู้จักกับจักรยานเสือหมอบของPORDAIPONนะคลิปนี้ก็ มานั่งเล่าเรื่องจักรยานให้ฟังเนาะ ก็ เอามาลงคลิปสั้นๆให้ทุกคน รับรู้นะครับแล้วก็แบ่งปันในเรื่องต่างๆนิดๆหน่อยๆนะอาจจะไม่มากก็น้อยนะครับที่เป็นประโยชน์นะครับ ระบบจานเขาจะมี2เกียร์นะครับเนี่ยจานหน้าจะมี2เกียร์2ชั้น2เฟืองนะด้านหลังก็จะมี8เกียร์นะใช้เกียร์ของชิมาโน่นะครับก็ยี่ห้อเทคนะครับของได้ผลจักรยานนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ ขอลา ทุกท่านไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย